ร่วมการเสวนานะคะขออนุญาตแนะนำท่านนะคะ คือท่านผู้อำนวยการพลสำลีค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรุงสมบูรณ์นะคะจังหวัดศรีสะเกษ ท่านนะคะคุณครูโรงเรียนบ้านโคกศรีวิทยาสูงจากจังหวัดขอนแก่น และท่านสุดท้ายนะคะ จะได้นำเสนอในบทบาทของอาจารย์นะคะมหาวิทยาลัยที่มี ส่วนในการพัฒนานะคะโรงเรียนในพื้นที่นะคะ ท่านอาจารย์ดร.ทองอุ่นมั่นหมายนะคะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ เจ้าภาพการประชุมในครั้งนี้นะคะเจ้าภาพร่วมในการประชุมค่ะ ค่ะขออนุญาต ทักทายทุกท่านนะคะแล้วก็จะทำความรู้จักทั้ง4ท่านนะคะผ่านการทำงานที่ท่านได้เตรียมข้อมูลที่จะได้นำเสนอในการเสวนาในครั้งนี้นะคะ ขออนุญาต พูดคุยกันนะคะใน2รอบแล้วกันนะคะ เป็น2รอบนะคะโดยในรอบที่1เราก็จะมีประเด็นในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็นมานะคะแล้วก็ในการนำนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดนี้มาใช้ในโรงเรียนของท่านนะคะ แต่ละท่านก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะคะขออนุญาตเรียนถามว่าท่านมีแรงบันดาลใจอย่างไรแล้วก็มีความคาดหวังอย่างไรในการนำนวัตกรรม หรือเรียกโดยชื่อย่อว่าเป็น TLSOA นะคะมาใช้ในโรงเรียนค่ะ ค่ะในลำดับแรกขออนุญาต เรียนเชิญทางด้าน
เป็นท่านรองศาสตราจารย์ดร.ไมตรีประสิทธิ์นะครับคณาจารย์ ที่เคารพทุกท่านนะครับผู้นำเสวนาท่านดร.อริยาสุยนต์ในวันนี้แล้วก็ผู้ ร่วมประชุมวิชาการคณิตศาสตร์ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมพลสำลีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุงสมบูรณ์ อำเภอกันทรลักษ์ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ขอต้อนรับนะครับเครือข่ายของที่ใช้นวัตกรรม TLSOA ของจังหวัดศรีสะเกษนี้มีทั้งหมด8โรงเรียนนะครับ8โรงเรียนนี้ก่อนหน้าที่จะเป็นโควิดเราก็ได้มีการประสานมีการโคกันนะครับในการเปิดชั้นเรียนเราก็จะมีการให้คุณครูได้เข้าไป สังเกตไปสะท้อนนะครับ ก็มีโอกาสได้เล่าความเป็นมาให้ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการที่ไปเยี่ยมโรงเรียนนะครับไปเยี่ยมนวัตกรรมตัวนี้นะครับเลขา ท่านก็ได้เคยนำเสนองานท่านก็ถามว่าความเป็นมาเป็นไปทำไมได้นำนวัตกรรมตัวนี้ไปใช้ นะครับจริงๆแล้วเหตุผลแล้วก็แรงบันดาลใจตามประเด็นที่ เราได้กำหนดขึ้นนั้นก็คือช่วงแรกนะผมเข้าไปสังเกตชั้นเรียน นะครับ โรงเรียนปัจจุบันนี้แหละที่ผมย้ายไปใหม่ นะครับไปสังเกตห้องเรียนแต่ก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นผู้บริหารมาเราไปเยี่ยมห้องเรียนเยี่ยมชั้นเรียนแล้วก็จะไปเดินพูดคุยกับคุณครูบ้าง ดูนั่นดูนี่ดูป้ายนิเทศอะไรบ้างแต่โอกาสที่จะไปดูห้องเรียน ชั้นเรียนจริงๆเนี่ยที่จะไปนั่งดูคุณครูสอนจนจบชั่วโมงเนี่ยแทบไม่มีไม่เคยจบ อย่างมากก็10 นาที20 นาทีก็ไปแล้ว10 นาทีนี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว นะครับทีนี้พอเข้าไปด้วยการ ที่ท่าน อาจารย์ไมตรีพูดในก่อนที่จะพักเที่ยงว่าการปฏิรูปการเรียนรู้ของ นายแพทย์ประเวศ นะครับต้องปฏิรูปที่ห้องเรียน นะครับพอดีโรงเรียนได้เข้าโครงการปฏิรูปการเรียนรู้สู่ผู้เรียน แล้วผมเองก็เข้าไปเยี่ยมชั้นเรียนแล้วก็ บังเอิญได้ไปดูโรงเรียนที่เขาใช้นวัตกรรมหลายนวัตกรรมนะครับไม่ใช่นวัตกรรม LSOA อย่างเดียว นะครับโรงเรียนครูคำ พิทยาสรรที่ท่านผู้ในการพลทองก็นั่งอยู่นี่โรงเรียนโนนแสงคำซึ่งเป็นโรงเรียนแรกในจังหวัดศรีสะเกษที่นำนวัตกรรม LSOA มาใช้ก็ได้ไปดู แล้วเกิดการเปรียบเทียบนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนนะครับว่า โรงเรียนของที่เราอยู่ทำไมเราไปป้อนคำถาม 2-3 คำถามเด็กหาเด็กที่จะตอบก็ไม่มีหาเด็กยกมือไม่มีอย่าไปคิดเลยเด็กที่จะตอบนะครับ พอไปพาคณะครูไป รูปแบบของการไปดูงานครั้งนั้นเขาพาเขียนแผนเลยพูดคุยไม่มาก แล้วพาคุณครูเขียนแผนแล้วก็ทำสื่อแล้วก็นำมาสอน แล้วก็มีผู้สังเกตชั้นเรียน พอสอนเสร็จก็มีผู้สังเกตสะท้อนซึ่งเรามองเห็นภาพ แล้วเด็กนักเรียนเขาก็ มีความสนุกสนานมีรอยยิ้มพอคำถามพอครูป้อนคำถามแล้วก็ตอบนะครับช่วยกันทำงานมีการนำเสนอ หน้าชั้นเหลือเวลาอีก1 นาที <laughs> นึกว่าจะพูดไม่จบ หลังจากนั้นมานะครับผมก็เลยเริ่มนำมาใช้ด้วยเห็นความต่างของนักเรียนเริ่มมานำมาใช้จริงก็คือป .1 กับป .4 นะครับโดยเริ่มแรกจริงๆนั้น ก็มาพูดคุยหลังจากกลับมาก็ได้มาพูดคุยกับคุณครูทุกท่านว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้นะครับจากเดิมที่เราบอกไปสอนให้เด็กได้ ท่องได้จำได้ เด็กก็จะทำตาม นะครับทีนี้กระบวนการสอนเปลี่ยนไปนะครับคุณครูเริ่มเครียดนะครับหลายคนไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้พูดแอนตี้ว่าไม่เห็นด้วยนะแต่ก็มีคุณครูที่น่าจะเราต้องน่าจะปรับเปลี่ยนแล้วคุณครูป .1 ป .4 ก็เริ่มใช้ นะครับพอใช้ไป1ภาคเรียน คุณครูเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ ผมไม่ได้ถามในที่ประชุมใหญ่ผม แอบขโมยถามก็คือไปคุยในวงเล็กๆของครู นะครับครูเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วผมก็ไปสังเกตก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็กจริงๆนี่คือการเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่นำมาใช้ ในช่วงแรกจริงนั้นก็คือคุณครูเกิดความกดดันพอสมควรนะครับก็มีคุณครูย้ายไปคนหนึ่ง นะครับจากการที่เรานำนวัตกรรมนี้มาใช้นะครับเดี๋ยวค่อยเล่าต่อแล้วกันหมดช่วงแรกครับขอบคุณมากครับ
โอ้น่าติดตามมากเลยค่ะท่านผอ.พลสำลีนะคะ เมื่อสักครู่ได้ยินท่านผอ.ได้กล่าวถึงแรงบันดาลใจนะคะมี2ช่วงใหญ่ๆเลยก็คือแรงบันดาลใจแรกมาจากชั้นเรียนที่ได้ ไปสังเกตชั้นเรียนแล้วก็สะท้อนผลร่วมกับโรงเรียนต้นแบบอย่างโรงเรียนภูคำพิทยาสรรค์นะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกประทับใจนะคะแล้วพอนำมาใช้ที่โรงเรียนก็เกิดแรงบันดาลใจจากที่คุณครูไปใช้แล้วก็เกิดผลที่เป็นการเปลี่ยนแปลงกับผู้เรียนนะคะในโรงเรียนของท่านผอ.ที่ดูแลอยู่นะคะก็ เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากค่ะในจากบทบาทของท่านผอ.นะคะ
ดูรสชาติต่างกัน ก็เขาจะมีกระบวนการต่างกัน ผมว่า ถ้าเรา ปลูกทุเรียนแล้วก็ให้มันดูดกิน ดินภูเขาไฟหรือให้อร่อยคงไม่ได้คงไม่มี เมื่อเช้านี้ท่านอาจารย์ดร.ไมตรีท่านเอาเฟืองขึ้นมา ความต่อเนื่องจะคงอยู่ได้อย่างไรเฟืองตัวนั้นต้องหมุนตลอดทุกสัปดาห์ ใครจะเป็นคนสตาร์ทเครื่องให้หมุนทีมเราทุกคนนะคณะครูผู้บริหาร เราต้องมีทีมทั้งช่วงชั้นที่1ช่วงชั้นที่2ช่วงชั้นที่3ถามว่าครูเปลี่ยนแปลงอย่างไรนักเรียน เปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเปิดชั้นเรียนอยู่คุณครู3ท่าน นะครับคือปีนี้ให้คุณครูทุกท่านได้เปิดชั้นเรียนแล้วก็ไม่2 ปีที่แล้ว เราอาจจะเปิดไม่ได้เชิญผู้ปกครองมาร่วมแต่ปีนี้เชิญผู้ปกครองนะครับเห็นภาพของความสุขของครูในการสอนเห็นความตื่นเต้นของเด็ก ว่าสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่คุณครูได้ ร่วมกันออกแบบ เด็กเขาลุ้นตลอด อันนี้คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Open Approach ที่ผมเห็นมาโดยตลอดนะครับมันมีอะไรให้ลุ้นกับแนวคิดของเด็กครูก็มีพื้นที่ในการเรียนรู้แนวคิดของเด็กจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า เมื่อครูได้ใช้นวัตกรรม Lesson Study Open Approach เพิ่มขึ้นระยะเวลาผ่านไปครูมีประสบการณ์ พอครูมีประสบการณ์การคาดคะเนแนวคิดของเด็กก็จะ ได้มากขึ้นการเชื่อมโยงแนวคิดที่ออกมานะครับก็จะได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการคงอยู่ในแต่ละปีนะครับที่ผ่านมาในแต่ละปีก็จะมีคุณครูเกษียณ ซึ่ง ก็จะมีครูเกษียณแล้วก็บรรจุใหม่เข้ามาทำอย่างไรที่จะ ทำให้ นวัตกรรมของเราที่เราใช้มันต่อเนื่อง นะครับวันนี้ของผมก็มีคุณครูบรรจุใหม่ที่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับผมก็ได้มาเรียนรู้ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นและจุดประกาย นะครับกลับไปแล้วก็ไปร่วมเปิดชั้นเรียนการเปิดชั้นเรียนเป็นการเรียนรู้ที่ ได้มากที่สุดของครูนะครับเราร่วมกันร่วมทีมนะครับการเปิดในโรงเรียนการเปิดในเครือข่ายและปีนี้ทางเรียนก็ได้วางโครงการเอาไว้ที่จะไปพาคณะของเราไปร่วมเปิดชั้นเรียนระดับนานาชาติที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคนนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเฟืองต้องหมุนในรอบสัปดาห์รอบเดือนรอบปีก็ถ้าทำอย่างนี้ผมคิดว่า กระบวนการที่เด็กจะได้รับคือกระบวนการแก้ปัญหาหรือกระบวนการในการ คิดเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆทั้งการเรียนทั้งชีวิตประจำวัน ชีวิตที่เขาไปพบเห็นปัญหาที่เขาพบเห็นเขาจะผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการที่เริ่มตั้งแต่ต้นเขาน่าจะ ได้กระบวนการตัวนี้ซึ่งมันจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ขอเรียน ในภาคที่2ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านผอ.พลให้ภาพของการ ปฏิบัตินะคะอย่างต่อเนื่องนะคะก็จะทำให้เกิด การดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะคะหมายถึงว่าจะต้องเกิดจากการปฏิบัตินะคะของทีมและวันนี้ท่านก็ได้ มีคุณครูที่อยู่โรงเรียนก็เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเหมือนกันนะคะท่านผอ.ค่ะ
ก็ผมเองต้องขอขอบคุณที่ได้ไปเรียนรู้กับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งเริ่มต้นจริงๆแล้วผมไม่ได้รับอนุญาตให้มาใช้ ขโมย อาจารย์ลองใช้ตั้งแต่ปี58นะครับพอมาใช้แล้วก็ได้เข้าร่วมไปทำ MOU จนทุกวันนี้นะครับเห็น คุณครูมีความสุขกับการนำนวัตกรรมตัวนี้ไปใช้นะครับเด็กมีความสุขก็คิดว่าการที่เราจะ พัฒนานวัตกรรมตัวนี้ก็คือความต่อเนื่องที่เราจะต้องฟันเฟืองของเราต้องหมุนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเครือข่ายทุกท่านนะครับที่เราจะเดินไปด้วยกันนะครับไม่เฉพาะเราจะเดินคนเดียวเรามีเครือข่ายทั้งประเทศผมก็ภาคภูมิใจอยู่นะครับคณาจารย์ที่เป็นพี่เลี้ยงให้เราก็พร้อมที่จะดูแลพวกเราตลอดไปนะครับก็ให้กำลังใจทุกท่านที่จะเดินไปด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบ